เดี๋ยววันนี้มาดูเด็กน้อยวาดภาพแข่งขันกันนะคะทุกคน
ในโทรศัพท์นะ
ในโทรศัพท์ด้วย
เพราะว่าอันนี้อ่านว่าอะไรอะคะแม่
ไหน ดูซิเขาให้วาดอะไร ชีส
ชีส
โอเค
ขนาดแน่นอนเลย
ถนัดแน่นอนเลย
ชีสในการ์ตูนอะ
ค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน
มาดูเด็กวาดชีสกันค่ะทุกคน
เอาใหม่นะคะไม่ค่อยสวย
มีเวลากี่นาทีคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไหนแม่ดูให้ ตอนนี้เหลือเวลา1 นาที 7 วินาที น่าจะเป็น2 นาทีนะเกมนี้ ให้เวลา2 นาที
เปล่า
เบิ่งมือหน่อยๆพี่น้อง วาดคล่องคล่อง วาดรูปเก่ง อันนั้นอะไรคะ เม็ดงาเหรอ
เปล่า ข้างในมันในการ์ตูนไง ในการ์ตูนไงแม่ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยนี่ แม่นึกว่ามีเม็ดงาเม็ดถั่วดำด้วย
แม่ เสร็จแล้วค่ะคน
8 7 เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังอ่ะแม่ดูดิ ว้าว
อ้าว
วาดความเร็ว
หมดเวลาแล้ว
เอาเดี๋ยวดูกันค่ะ ว่าน้องแก้ม
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ หอเลยเหรอ
อันนี้ของเพื่อน ของผู้แข่งขันอีกคนนะคะทุกคน
อันนี้หอเลยเหรอ อันนี้
อุ้ยอันนี้เหมือนมาก
แต่สีดำอ่ะ
แต่มันมืดจังเลยอ่ะ เหมือนอยู่บนท้องฟ้า
เหมือนหนูเลยอ่ะมันมีจุดๆเหมือนหนูเลยอ่ะ
วาดเหมือนหนูเลยใช่ไหม น้องอยู่เฉยๆลูกโทรศัพท์อะขยับไปคะ
แม่เคยดู นี่ของหนู
อันนี้ของน้องแก้ม
นี่ของหนู
ของหนู <laughs>
แม่
เอาหนูถือไว้ตรงนี้หนูถือไว้ตรงนี้ลูก
แม่จ๋า
ถือไว้ตรงนี้หันหน้ามาหันมาทางนี้
แม่จ๋า
จ๋า
ลืมแล้วว่าจะพูดอะไรอ่ะ
เอา <laughs> โอ้อันนี้ก็เหมือนนะ
แม่เคยดูเลยแม่เคยดูการ์ตูนเปล่าการ์ตูนเรื่องไอ้เนี่ยเรื่องหนูอ่ะ
ทอมแอนจะรู้นี่เขาวาดหนูด้วยลูก
แล้วก็แมวอ่ะ น่ารักอ่ะ
คนนี้เขาวาดหนูด้วยเขาเก่ง แสดงว่าเขาเป็นคนโตให้ดาวเพื่อนด้วย
ค่ะ
ให้แค่ดวงเดียวนะ
ไม่ให้ดวงเดียวให้เต็ม
อ๋อเมื่อกี้น้องให้เต็มเหรอคะ
ใช่
โอ้นี่เหมือน อันนี้ก็เหมือน แต่ว่ามันขาวไป
อ้าว ไม่ทันอ่ะ
เอา
ค่ะ
ให้คะแนนเพื่อนไม่ทัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะใครจะได้ โอ้โห
หนูได้อันนี้
น้องแก้มได้ด้วยทุกค
หนูได้อันนี้
นติดอันดับกับเขาด้วย เก่งมาก ปรบมือปรบมือให้ตัวเองด้วยลูก เอ๊
อันนี้ตัวอะไรบาร์บี้